ครับนมัสการหลวงพ่อครับในช่วงนี้
เจริญพร
รู้สึกว่าญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดทั่วโลกเนาะ หลวงพ่อมีธรรมะมีคติธรรมที่จะ ให้ญาติโยมเพื่อความสบายใจขึ้นในในฐานะหลวงพ่อที่เป็นศิษย์หลวงปู่สวงครับ
เจริญพร โยม ที่ถามเมื่อกี้หมายถึงโรคโควิด
ครับ
ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบัน คือจริงๆแล้วในเรื่องของโรคระบาด มันมีมากันทุกปี มันมีกัน มาเรื่อย โรค ก็คือโรค ทีนี้ถ้าเรามา กังวลกันเกินไป ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ให้เรากลัวนะ ให้เรากลัวให้เราดูแลสุขภาพ ให้ดี ในเรื่องของโรค โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ณปัจจุบันนี้และก็ระบาดไปทั่วโลก นั่นก็เพราะว่า ส่วนหนึ่ง คือมันเป็นการลงโทษจากสวรรค์ เราจะเห็นว่า ระหว่างธรรมชาติ กับโลกของมนุษย์ มันจะมีข้อเชื่อมโยงกันอยู่ เทวดามีจริง สวรรค์มีจริง นรกมีจริง ซึ่งถ้าเราย้อน ในเรื่องโควิด ปัจจุบันนี้ กับโรคซาร์ที่เกิดขึ้นในสมัย เมื่อก่อน ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราโรคระบาด โรคซาร์โรคเมอร์พวกนี้จะรุนแรงมากกว่า แต่ว่าที่ โควิดปัจจุบันนี้ ที่ระบาดไปทั่วโลก ก็ ใน ให้เราได้ตั้งสติ ให้ดี รับมือกับมัน อยู่กับมันให้ได้ ถามว่าโรคซาร์โรคเมอร์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อก่อนนี้ มันหายจากโลกนี้ไปหรือยัง ยังไม่หาย มันก็ยังมีอยู่ในโลกนี้ มันก็ยังมีคนติดมีคนเป็น แต่เพียงแค่ว่า มัน ไม่ได้ถูกนำออกมา เมื่อมันติดมันเป็นมันก็ต้องรักษาถูกบำบัดรักษา โรคโควิดนี้ก็เช่นเดียวกัน ถามว่ามันจะหายไปจากโลกนี้ไหมไม่หาย ตอบได้เลยว่ามันไม่หาย แต่ต้องถามว่าเราจะอยู่ยังไงกับมัน โรคพวกนี้ หนึ่ง ถ้าเราไม่กังวลไม่เกิดความเครียด มันก็จะไม่เกิด ถ้าหากว่าเราเกิดความเครียด กังวลกับมันเกินไป เครียดกับมันเกินไป มันก็เป็นอาหารของโลก ไม่ใช่แต่โรคโควิด โรคอื่นๆก็จะตามมา ประเด็นสำคัญ ถ้าตามวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย โรคโควิด หรือว่าโรคโคโรนา มันเป็นโรคที่ต้องกินอาหาร ต้องมีอาหาร มีอาหาร อาหารของโรคโคโรนาเนี่ย ตามวิทยาศาสตร์เนี่ย พวกน้ำตาล น้ำตาลที่เกิดการผลิตโดยขบวนการผลิตจากโรงงานที่มีสารเคมีมีอะไรต่างๆ นี้เป็น เป็นอาหารของโคโรนาอย่างดีเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเรามีสติตั้งมั่น เราจะอยู่กับมันยังไง จึงจะทำให้รอดพ้น นั่นก็คือเราต้องมีภูมิต้านทาน ร่างกายของเราจะต้องมีภูมิต้านทานที่ดี ภูมิต้านทานร่างกายที่ดียังไง หนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอ อย่ากังวลเกินไป สอง ก็คือทานอาหารที่ถูกสุขพลานามัย สาม ก็คือที่แพทย์เขาแนะนำให้ล้างมือบ่อยๆ ชะล้าง ทำความสะอาดภาชนะ ก่อนที่จะกิน ก็ถ้าเป็นไปได้ปัจจุบันนี้ก็ง่ายหน่อย มันน้ำร้อน น้ำร้อนเสียบน้ำร้อนไว้ ช้อนที่จะใส่มากินตักเข้าปากเนี่ย เอาแช่น้ำร้อนสักหน่อย เพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคให้มันตาย แล้วก็เอามาใช้ตักอาหารทาน เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในร่างกาย หรือแพทย์เขาก็บอกว่ากินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ก็คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ป้องกัน นะป้องกันเอาไว้ แต่ถามว่าป้องกันแล้วมันจะรอดพ้นจากการติดไหม ไม่รอดพ้นแน่นอน ถ้าว่าไปแล้วโควิดกับโรคไข้หวัด มันก็ไม่ต่างกัน มันจะเป็นฤดูของมัน ฤดูนี้จะติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูที่มีอากาศที่เย็น นี่คืออุณหภูมิที่เหมาะสม จะทำให้โรคระบาดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่าย แต่ประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองร้อน ถึงระบาดมันก็คงจะไม่มากนัก ถ้าเป็นในหน้าฝนหน้าหนาว ก็อาจจะติดกันมากกว่านี้ โรคนี้ที่ว่าไม่น่ากลัว ไม่ ไม่ต้องกลัวมากนัก ไม่ต้องวิตกมากนัก เพราะว่าติดแล้วมันรักษาหาย มันก็เหมือนกับโรคหวัดทั่วไป ซึ่งมันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ แต่เพียงแค่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย โรคหวัดก็เช่นเดียวกัน ถ้าติดบ้านนี้ ถ้าคนในบ้านนี้ไม่ติดทั้งหมดทุกคน มันก็ไม่หาย แต่ถ้าคนบ้านนี้สมมติว่าคุณโยมเนี่ยติด อยู่บ้านนี้กี่คน สี่คน ห้าคน มีลูกพ่อแม่ลูก ก็ติดไปด้วยกันทั้งหมด แต่ว่าคนนี้หายคนนั้นเป็น คนนี้หายคนนั้นเป็น คนนี้หายคนนั้นเป็น จนครบทั้งหมดทุกคน มันจึงจะเว้นระยะในการที่จะติด นี่ก็เหมือนกัน คนนี้ติดแล้วนำไปติดต่อกับคนนั้น คนนั้น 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 แต่ข้อเสียก็คือไม่แสดงอาการโดยเร็ว เมื่อไม่แสดงอาการโดยเร็ว ก็แสดงอาการในตอนที่คนเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานหรือแย่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงรุนแรง ถ้าเราไม่ติดได้ก็จึงเป็นการดี แต่ต้องเอาหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกอบมาใช้ หนึ่ง ทำไมจึงมีโรคระบาด ในสมัยพุทธกาลนี้ก็มี เมืองไผ่สาลีเนี่ยเกิดโรคหาโรคระบาด เกิดขึ้นอย่างมาก ผู้คนล้มตายเป็นเบือ แต่ด้วยอาศัยพุทธคุณ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ให้หมู่พระสงฆ์ทั้งหลาย ได้สวดพระคาถา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อนันตลักขณสูตร และก็โพชฌงค์ สวดพระปริตร ทำให้เทพเจ้าเหล่าเทวดา ได้บันดาลให้เกิดฝนฟ้าตกลงมา ชะล้างเอาโรคเหล่านั้น ให้มลายหายไป ผู้คนก็เลิกล้มตาย อันนี้ไม่ใช่ว่างมงาย เป็นการเป็นมาตั้งแต่ใน สมัยพุทธกาลแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราเชื่อว่า ถ้าเรา ตั้งมั่นอยู่ในศีล ตั้งมั่นอยู่ในธรรม รักษาศีลรักษาธรรม มันสวดมนต์ไหว้พระ หมู่เทพเจ้าเหล่าเทวดาเขาก็ปกปักรักษาคุ้มครอง และก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ทุกอย่างก็จะดีขึ้นอาจจะไม่ติดเลยเพราะฉะนั้น ก็ให้เราอยู่ใน ให้เราตั้งสติให้ดีให้มีสติ การทำอะไรอย่าประมาท อย่าตั้งอยู่บนความประมาทถ้าเราประมาทแล้วมันก็เป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหาย ตามมาขอเจริญพร
ครับ อันนี้ก็คือวิธีการปฏิบัติก็คือ ที่ รัฐบาลเขาประกาศให้ไม่ให้ไปไหนเนาะก็ต้องอยู่บ้านอย่างนี้เนาะก็ต้องให้ให้การร่วมมือนิดนึงเนาะ
ต้องให้การร่วมมือ
ครับเพื่อเพื่อที่จะครับผม
นะเพราะว่า ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่ มันก็จะกำจัดไม่ได้
ครับ
เพราะมันมันสามารถที่จะ ติด ไปยังผู้คนต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง ก็ถามว่าวันนี้หลวงพ่อมีแมสไหมมีแต่หลวงพ่อที่ไม่ใส่เพราะอะไร ก็เราอยู่ห่างกันอยู่เกินกว่าสองเมตรอยู่แล้ว
ครับ สองเมตรเกินกับสองเมตรครับตอนนี้
เออก็เลยไม่ไม่ไม่ใส่
ไม่ใส่
แต่ถามว่าแล้วมันอยู่ในห้องเดียวกันมันจะเป็นอาการที่จะลอยอยู่ในอากาศไหมจากน้ำลายจากอะไร มันก็มีพัดลมเป่า
ครับ
เราเปิดพัดลมอยู่
อืม
เปิดพัดลมเป่าพัดมันก็ไม่ไปหากัน พอเวลาละอองน้ำลายออกมามันก็จะไปทางอื่น เจริญพร
ครับก็ที่ดีก็คือดูแลตัวเองเนาะ
ดูแลตัวเอง
และครอบครัว
อืม
ไปไหนก็อย่าเพิ่งชะล่าใจเนาะ
อ่า
ก็ทางที่ดีก็ตาม
อะไร
ช่วย
ช่วยกันปฏิบัติตามคำสั่งช่วยกันระงับยับยั้งให้ได้
ครับ
นะเพื่อไม่ให้มันระบาดไปถึงลูกถึงหลาน ยังไงมันก็อยู่กับโลกเราแต่เราจะอยู่กับมันยังไงให้ได้ เราจะทำยังไงจะยุติการระบาดไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกกับหลานเราได้ ก็อย่างเช่นทางรัฐบาลเขาออกมาประกาศทางแพทย์ ออกมาเตือนก็ปฏิบัติตาม นะให้เรารักตัวเอง รักตัวเอง
ครับ
การรักตัวเองก็คือการวาง การรักษาตัวเอง ทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ อย่าไปทานในสิ่งที่มัน เสี่ยง นะหรือว่า ในช่วงนี้รัฐบาลเขาไม่ให้เป็นจับกลุ่ม กันทานอาหารใน ร้าน ให้สั่งเข้ามาทานในบ้าน เราก็ทำตามทำไมถึง ต้อง สั่งห้ามไม่ให้ไปทานในร้านเพราะในร้านนี่ผู้คนมากหน้าหลายตา มันอาจจะติดได้ ในห้างร้านต่างๆอาจจะมีเชื้อ ของผู้ติดเชื้อ ตัวนี้เข้ามาก็อาจจะเชื้อยังเป็นเขาเรียกว่าบอลลูนแอร์ที่ลอยอยู่ในอากาศ เราเข้าไปก็อาจจะติด ก็ได้
ครับสุดท้ายนี้ให้ หลวงพ่ออวยพร ให้ ญาติธรรมให้รอดพ้นจากโรคภัยด้วยเถิดครับผม
อ๋อเจริญพร นะก็ ตั้งความปรารถนา ตั้งสติให้มั่นตั้งใจให้ดี รักษาศีลรักษาธรรม ขอบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์ ของพระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์ของบูรพกษัตราทุกๆพระองค์แห่งสยามนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์ของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จงปกปักรักษาคุ้มครองประเทศไทย ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้โรคระบาดโรคร้ายหายไปจากสยามประเทศโดยเร็วขอเจริญพร
สาธุ